คุณชาย คุณชาย ดูแม่เขา สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand ครับ
โอ้ก็ปลูกเพิ่นไว้คือกันตัวนั้น
อันนี้
กันบ่ปลูกกันบ่ปลูกดื้อแม่นบ่นี่
ดู คุณชายเลิฟ
นั่นเดี๋ยวกล้วยไม้มันเลยลูก เอากล้วยไม้บอกเริ่มเลย
ไก่ว่ะ
อันนี้แม่เขานะครับ
นะ ยังก่อน
บ้านเพิ่นว่าบ้านเพิ่นเที่ย
<laughs>
กินอ้อยได้หรอ กินอ้อยได้หรอ อันนี้เอาอ้อยลงเพิ่นก็ได้พอ
เนียนครับ
เอาอ้อยก็ได้อาจารย์
จะลงไปกันเลย
สวัสดีจ้าเลิฟ
แล้ว
โชว์แต่ยูจิ๋ว ฮะ บ่แม่เพิ่นห่วงห่วงแหละ
เออ
แม่ห่วงครับ
เออ
เขาไก่อะไรดอกแม่เหาะแม่ไรเลย <laughs> ดูดิ
เอาห้องแม่เดี๋ยวเพิ่นไล่
แต่กระดิ่งงามแท้ กี่ดื้อกี่ดื้อเห็นเพิ่นลงอาบน้ำมันสิ
แม่ได้กินกล้วยนะ แม่ได้กินกล้วย
ไอ้
โอ้
บ่มีมีดแบ่งเนาะ
นี่ได้ยืมมีดน้ำเพิ่นนี่ล่ะว่า
บ่อยากไอ้แบ่งไป อีกสองตัวอยู่ไหนพอมันเหลือสองเครื่อง
อ๋อได้ครับผม
ผมว่า
อันนี้ผูกสันก็เก่าเลย ทักทาย ทักทายกันก่อนคุณชายเลิฟ แม่เขาได้กินนะ
แม่อยาก
ดูดมอย่างเดียว ปกติแม่เขาจะหันมาฝั่งนี้
อ่า
นะครับแต่ว่าอันนี้คือแต่ก่อนนี่ห่วงลูกแค่นี้ครับ
อ่า
หันแต่ก่อนเนี่ยเขาจะหันมาฝั่งนี้ อย่างเดียวแต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แล้วอะไรครับ
พ่อปียังล่ะนี่ นี่พ่อปียัง
พ่อปียัง
เออ
เดี๋ยวอันนี้ก็บ่แน่ใจ
เออ เอออยากน้ำติ
คุณชายเลิฟ ดูตาสีชมพูฮะ เลิฟ
ถ้าเขาไข่แม่นั่นห่วง
ไอ้ไก่เราก็ยืนท่าอยู่ที่แหละ
โอ้จับหัวกันเลย โอ้แ
เอากล้วยมากินแน
ม่พิมพ์
่
ครับ FC ก็ขนกล้วยกับอ้อยมาจาก
จ้าจ้าเดี๋ยว
คูเมียง <laughs> ถ้าภาษาลาวคูเมียงก็จะคูเมียง คูเมียงถ้าเป็นลาวปกติคูเมือง โอ้คนมาหลายครับเนี่ย
หลายอยู่
โอ้สุดยอดเลย
ถ้าเราสวนน้องสวน
เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอเสร็จผมจะช่วยขนนะ อันนี้ท่านมาแต่ประเทศนอกนะครับ ตัวหนึ่งก็คือดาวมงคลนะแต่ไม่ใช่ดาวมงคล เจอตัวแสบของแท้ อันนี้ยังไม่แสบเท่าไหร่นะครับ คุณชาย คุณชาย
ของงานเนาะ
ดูแม่เขา คุณชาย สะดุ้งไม่สะดุ้ง
คือบ่เอากล้วยมาให้ตัวน้อยๆ
ครับครับ ครับครับ
เขา
มัน
เอาแล้วบ้างเนี่ยนี่
เสียวตูด
เออ
ต่อจาก
เขาเสียวด่าครับ สร้างเนี่ยกันจับดากแบบโมโหตูนี่แลนเลย
อืม
เอาบีกล้วยมากินดูไก่จะเอามาเบิ่ง
มื้อนี้เพิ่นมักกินเปลือกบ่
วันนี้เขาปอกเปลือกอะไรครับตัวนี้
คนเอามาให้กำลังใจในเพียงคนน่ะ
เนี่ย
เห็นแม่มัน
เบิ่งก่อน
แม่ดมแล้วดมอีกอยู่
เออ
แม่เพิ่นไอ้
ไปเอามาให้กินแน่
มันยืนใกล้กันบ่
ทั้งลูกทั้งแม่ครับยืนดม
อืม
แม่มันดม กล้วยอยู่
ลูกก็แม่ดมอะไร เดี๋ยวดู ยิกโตดู หมูหน่อย
ไปใกล้มัน
ไอ้ถ้าอ้วนเนี่ยโหดอย่างเท่นะฮะหนังเขา
กล้วยต้องดีเลย
ให้ตัวน้อยๆนั่ง
อย่างหนา
เขากินอิ่มแล้ว
แต่แม่มันน่ะ
แต่โยนไปกันไหนด้วยครับ
แม่กินได้ก็มือแต่ว่าลูกกินอิ่มแล้วคือเหลือ
เออ
โอ้
ปอดเป็นเวลา
โอ้
พี่เอามาใกล้ๆตัวน้อยนั่นไม่ใช่นั่น
เออแม่กิน
พี่
เออเออเออ
เดี๋ยวแม่เพิ่นป้อนเอง
เออ
พี่แม่เพิ่นเอาให้อยู่บ่
เออ
โอ้แม่เบี้ย
โมโหหิวละ
น้อยน้อยนี่ลูกนะแม่เพิ่นป้อนดีดี
ไปแย่งแม่นะครับดู
เออแม่มันปอก
ไปแย่งแม่
ป้อน
เฮ็ดมันปอกให้ลูกมันเลยลูก
โอ้โห
เอ้ย
โอ้
กินแล้วกินกล้วยเลย
ใช่
เพิ่นมาจากคูเมือง เพิ่นเอากล้วยมาฝากคนถึงเลยเท่าไหร่นะ
อันนี้กินกล้วยแก้มอ้อย
ถ้าถึกเลขมาใหม่เด้อ
ถึงเด็กครับ ถึงเด็กของนั้นเลยนะครับของประเทศนอกเลยนะ
ถือ 50 บาทบางบัวบานน่ะดอกแต่ว่า
คือ
อ๋อ
เบิ่งไปเอ้ยเสียงโฉบไปนำเอาแต่ 03 16
ครับผม อ๋อช่วงไอ้วันเกิดเขานะ
มันเกิด มันจะออก 16บ่มันบ่ออกคู่กันดอก
วันเกิด ครับ
เอาละ
นะก็เลยเอาแต่แค่นั้น
วันเกิดบัวบาน3 ปี 03นะครับวันที่16 16 ด้วยนะครับ
ตายับเข้าไปใกล้ๆหลายกว่าสิถ่ายรูปเจ้า
เอาละ
คือเพิ่นหยังล่ะนี่
เลิฟ
เลิฟเลิฟลูก
เลิกครับ
มันจิยัดใส่ปากเลยพอโยนใส่ปากไอ้ จ้า
อืม
อืม
ชายเลิฟ
เลิฟไปเลิฟ
เอาให้อีกแน่
<laughs> มันมักหยอก ที่แม่อยากได้อยู่แล้วนะ
อืมให้จับแน่ลูกให้จับแน่บ่เอาดอก
เป็นห่วงลูก
อืม
แม่แป้งจังบ่ห่วงลูก
ของลูก โอ้อันนั้นไปเห็นยังดอกต้นนั้น
จ้า
แต่ว่าลูกขี้ดื้อ
แม่พิมพ์
อืม
แม่พิมพ์อยู่ห่วง
แน่นอน
พึ่งเบิ่งไปหากันแล้ว
นี่แม่ ไปได้กินกล้วย
โอ้ยสิเอาอีกแล้วว่านี่ ตาเจ้าก็ปอกให้มันจักหน่วยนะเปียง
บอกแล้วเด้
เจ้าย่านมันติ
ย่านอยู่
อ๋อ
เด้เข้าปากย่านมันกัดสิไปเอาไปเบิ่งเจ้านั่น
แล้วเลย
ดูแม่เขานะครับ
ว่าสิเอารูปเจ้าจักทา
โยกหัวไปโยกหัวมา
เอาละ อืมอืม เออ ทั้งยานทั้งสู
ซ้ำนี่แหละมันนางเต็งเขาโค้มเขาไว้บ่ให้เขาลุกขึ้น จางหน่อย เอาให้เบิ่งยานั่น
คำนี้เต็งนี่ก็
เออ
กระดูกหักแล้วเลย
เอาฝรั่ง
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
นั่นนั่นนั่นน้ำก้นอีกแล้วยานั่น
ขอบคุณค่ะพิมพ์
สวย
อ๋อถ้าได้กินแล้วแล้วเลยละเขานั่น
ตาเพิ่น ให้ลูกกินน้ำในลูก
บ่
บ่
บ่ได้
เองได้กินบ่อยอยู่ติ
อยากกินน้ำลูกแม่ดิ
ไม่ให้ลูกกินเลยนะ
ลูกอะนี่ประจำของเขาเสาแรงเสาแรง
อืมอืม
กินเรื่อย
โอ้ยสวยมาอวดดีเนาะ
อืม
เพิ่นเอามาขายที่มาบ่ค่อยอ้วน
<laughs>
ไปเอาสตึกมาบ้านพุทธพุ่นน่ะ
เอาสเต็กจน ซื้อมาไว้จากสองมือสามมือ
สุกแห้งไหลกับแบงพวกเฮี้ยนไก่เฮี้ยนหยังน้ำมันไอ้ง้อม
อ๋อ
บอกว่าอย่าเอาหมูเหลียงไรเด้อเอาหมู
เขียวๆมา
เออเอาหมูเขียวเขียวแม่บอกนะแม่ผัดบ่ได้ไปน้ำ
อืมให้กินได้น้อยเนาะ
ให้มันกินทีละหน่อย
แม่บ่
อืม
จ้ะ
โอ้ยไปขอน้ำแม่ตินั่น
ขอน้ำแม่กิน แซ่บบ่แม่ใช่ไหม
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ก็สิดื้อแห้งแล้วนอนหน้าผากจนบ่มีผมแล้ว
มาอีกแล้ว เสามันแล้วเลี้ยมเสาแล้ว
เออ
ถูแล้ว
มึงตาแม่เขาตาบ่คือหมู่เลยเห็นบ่ครับ
เออ
อืม
ออกตาสีอันนั่นเนาะ
เออ คือตาฝรั่งเนาะ
แม่นครับ
ตา
ก็เป็นตาแบบคล้ายๆช้างเผือกสินะ
ฝา อืม
ตอนเพิ่นออกเพิ่นหยังเพิ่นหายบ่ล่ะนี่
แม่เขาน่าจะ
เออ
แม่เขาบ่ให้
เออเบิ่งในวิดีโอมื้อนั้นแม่หายคนไปใกล้กันถีบเขาถีบเขาสิ
อันนี้ มันวิดีโอแม่บ่ให้เลย คือเบงตกปุ๊บอะ
เอากันมาเซ็ตมาหยัง
ห่วงไปเลย
รู้นะรู้ว่า
เจ้าของคนก็มุนไป
กล้วยอยู่ฝั่งนี้นะครับ
น้องเขาก็ซอยดึงกันออกมา
เขารู้นะ
น้องออกก็บ่เฮ็ดหยังแต่บัดลูกใหญ่มากก็ใส่ก็
อันนี้น้องอยู่สิทาง
อันบ้านนี้มันก็หมดแล้วไง
บ่
บ่พูดถึงตอนออกเนาะ
ได้ว่านะสมมุติออกมามันมีน้องนำอยู่บ่
มีน้องคือว่าห้วยห่อ
โอ้
เออ
ข้อยเห็นออกในอันวิดีโอออกแล้วเห็นแต่เอากันมาเซ็ตมาหยังอ่ะบ่เห็นอยู่นำแม่มันน่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่เบ้ยเห็นบ่นี่เพิ่นให้ค่ากล้วยแล้วให้เพิ่นสิเรียกเด้อลูกว่า
<laughs> แม่เขา อันนี้ยังห่วงนะ ตอนนี้ผูกสั้นกว่าเดิมนิดนึง ปกติจะวิ่งไปถึงนี่นะกระบะหน่อย
เล่น
ของไอ้ดาวเขาซื้อมาให้2 อัน
เห็นอยู่
ห่างแล้ว
เห็นอยู่
เอาใกล้บ่ได้
โอ้ อันนั้นสุดยอดเลย
ไอ้บางนั่นน่ะ
อัน
บัก
ไอ้ตัวน้อยตั้งหากค่ะ
อืม
ต้องอายุฮอดเท่านั้น
อืม
ถ้าแม่นฮอดทั้งโตนี่มุนหมดแล้ว
เขาได้เรียนไหม
มุนเบิด
เอาเลนงวดหนึง
หัน
นี่
ปีนพร้อม
ของเจ้าดาว
ตัวน้อยๆแม่ใหญ่เอ้ยปีน
เนี่ย
พังหมดนะครับ
พร้อม
เพิ่นบ่เขาได้เพิ่นแย่ไอ้ข้างๆมาแตกเลย
เออ
ขี้ดื้อใหญ่
ก็ยังว่าเห็นจังซี่มันออกมามันมาเล่นน้ำเป็นตาหักยังว่า
ธรรมชาติเด็กน้อยเนาะเฮ็ดจังได๋ก็น่ารัก
ครับสุดท้ายนี้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง
เอาไอ้ คุณนายคือบ่มาเอากล้วย
Elephant Thailand ด้วยนะครับถ้าสนใจแหวนหางช้าง
ยาน
ของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจแหวนหางช้างของขลังจากช้างครับผม มาแต่คนเสียมาให้ของกิน
เอาได้ละ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเข้ม
ได้แล้วเด้อเดี๋ยวกินไหม มื้อนอนน้ำ
พูด
คุณ
แก้วเออ
ใช่
เสียงเขา
ใช่ ใช่ลูกแก้ว
ไปเร็วไปกันได้เลิฟ
ครับผม
ไปเด้อเลิฟเด้อ
เลิฟ
โชคดีครับ
ไปเด้อไปเด้อ
เห็นว่ามันรถ
เลิฟเอ้ย
ให้มีโชคเด้อลูกเด้องวด
ไงมีโชคเด้อลูกเด้
ต่อไปจะได้มาหา
อ
เมื่อไหร่มาทายดูเหรอเลิฟนี่
แล้ววันหายไปใส่รุ่นดำรุน
เมื่อไหร่มาทายข้าได้เฮ็ดเฮียนอยู่
อ๋อไม่เพชรเงินดินมาอยู่พี่ติ
แมนใช่ไหมอยู่นี่
อ๋อเสียเอามาลงมาหมดบ่
แมนครับ
อ๋อ
เอามาตัวนึงเอาสั่งมาตัวนึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ